นะทุกคน เราจะมาเล่น Newbie
ใช่แล้วซึ่งเอาในเกมนี้พวกเราต้องช่วย
ใช่
Roblox จากถูก hacking
อืม
โอเคมา อุ้ยมีพวกเราได้เมลเออกดตรงไหนอะ
โอเค อะไรอะ
ไหนอะเมล
เมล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  ไปกด
อ๋อกด continue มั้งหรือเปล่า เมลอยู่ไหนนี่อ๋อนี่ไง
อ๋อ
กด C all หรือเปล่า
นี่
อ๋อเพื่อนไม่มีเมลอะไรกด continue นี่ ไม่มีอะไรเมลอยู่ตรงไหนอะ
continue
You got mail อยู่ตรงไหนเหรอ ปิดคอมได้ปะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะอะไรอะ
แล้วกดไปที่ avatar อ๋อรีบเธอ avatar ของเธอ
อ๋อแต่งชุดได้ อันนี้คืออะไรอะมันคืออะไร อ๋ออ๋ออ๋อ
แล้วกดสีแดงไม่ work อะอ๋อ ต้องกดไปที่ตัว อ๋อ เราไม่รู้เราแต่งไปมั่วๆ โอเคกดเอาไปที่ไหน Games นี่ไง Games อ๋อนี่ไง
อ๋อ แต่ง
Games
โอเค
มันมาคือ ไอ ดี
อ๋ออ๋อ
ดีมาแล้วกดไปออกมาจากตรงนั้น กดมาที่ เอ่อ ข้างๆ avatar เออนั่นแหละกดเข้า
กดกดกด play อะไรอะไรอะ อู้
ยิ้มดิ
เป็นแบบนี้ อะไรอ่ะ อุ้ยว่าไงนะครู อ๋อมันนั่นไม่ใช่เธอ
เราแดงปัดแปะดีตรงเนี้ยคนเนี้ย
ฉันรู้ฉันเห็นแล้ว
พอดี เราเผลอทำซอสมะเขือเทศตกเลอะเราเลยนะมินดี้รู้ป่ะเลอะเราท่วมตัวเลย
อะไรเหรอ
เออเราเราเผลอเอ่มเอ่ม ทำให้ซอสมะเขือเทศโดนตัวเราเปื้อนเลย
โอเค อ๋อแบบนี้ได้ด้วย
อ๋อสำหรับตัวนี้ hoverboard มาแล้ว Hello World อ๋อ สามารถ parkour แล้วก็เล่นกับเพื่อนได้ โอเคเลย
แล้วเราจะไปพาควา ตรงนี้
เดี๋ยวนะเราติดบั๊ก
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เราติดบั๊กอะ
แล้วกระโดดขึ้นมาแล้วว่าอะไรต่อ เฮ้ย มีอาหารเต็มเลย ฉันไปแล้วฉันไป
นี่เราติดบั๊กดูเราดิ ข้างหลังเธออะ ตรงนั้นนะเดินตรงไป เราเลี้ยว เดี๋ยว เราติดบั๊กก็เราขยับไม่ได้อะ
อ่าแต่ว่าตอนนี้ฉันจะไปเอาอาหารจาก
bro
อาหารมากมาย อ๋อไม่ได้ อ๋อเราต้องเก็บ อุ้ยอุ้ยตัวอะไรตัวอะไรอะตัวอะไรอะ ตัวอะไรอะ
อ๋ออันนี้เกมนี้อยู่ใน demo อ๋อ เกมนี้อยู่ใน demo อ๋อ เกมนี้อยู่ใน demo นะทุกคน เกมนี้อยู่ใน demo อ๋อเกมนี้ก็น่าจะเป็นเอ่อเกมประจนภัยนะทุกคน ก็คือเราอ่านใน description ก็คือต้องแบบเพื่อนแนะนำให้เล่น Roblox แล้วก็ อ่อมต้องช่วยเอ่อ Roblox จากแฮกเกอร์นะทุกคน ซึ่งเมื่อเกมนี้ออกมาทุกคนก็สามารถเล่นได้นะ ตอนนี้ทุกคนก็เล่นได้แหละ แต่ว่าเป็น demo ก็ต้อง testing ก่อน
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ทุกคนสามารถเล่นได้นะ ตอนออกมามันน่าจะประจนภัยหรือ parkour หรือแนว story นี่แหละเราก็ไม่รู้อะ
เราจะมาสำรวจที่นี่
อ๋อเราคิดว่าน่าจะแนวแนว story แล้วก็ประจนภัยอะนะ แล้วก็ parkour เหมือน Block Tale แต่แค่ว่าชีวิต แล้วก็ขอจบ เออ ตัวอะไรมันดีตัวอะไรช่วยเราหน่อย ดีตัวอะไรอ่ะ ไอที่พระราชวังอะมาช่วยเราหน่อย
ไม่รู้ฉันเห็นฉันเห็นแล้วฉันไม่เห็น มันคือพระราชา
ช่วยเราหน่อยดี
แล้วฉันจะช่วยเธอยังไง
อ๋อ one shot easy bro อ่ะอ๋อมี tired ด้วยตอนนี้เราเหนื่อย แต่เราก็ไม่รู้นะ combat น่าจะเล่นยากตอนต้องหันหลังแล้วก็กดเลขสอง ส่วนบอลลูนกับอันอื่นใช้ไม่ได้ อ๋อกำแพงใช้ได้ กำแพงก็น่าจะสำหรับ puzzle อะไรแบบนี้กดสี่ดิ กดสี่ เรากดได้ เนี่ยคือมันจะสร้างแพลตฟอร์มนะ ก็จบคลิปแค่นี้นะทุกคน บ๊ายบาย
บ๊ายบายสนุกมากเลย อุ้ยมีท่าเต้นด้วย อ๋ออ๋ออ๋อ บาย